ชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาโผล่สถานที่เดียวกับแอฟทักษอรเอ๊ะยังไงไง ตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญกลับมาเป็นโสดก็ฮอตมากและกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเอฟทักษอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับแพรวทอล์ก F0.56 ตอบทุกเรื่องกับ แอฟทักษอรโดยแอฟทักษอรโดยแอฟทักษอรยอมพูดแล้วสัมพันธ์แท้จริงทิมพิธาหลังโดยจับตามอง โดยแอฟทักษอรกล่าวว่าเรารู้จักกันมานานแล้วเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วตอนนี้เขาเป็นบุคคลที่น่าจับตามองเอฟก็ไม่ออย อาจให้มีอะไรไปกระทบเขาเหมือนกันเวลาเสพข่าวสมมุติโดนว่าแรงแรงเอฟไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจจังเลย แต่เราจะรู้สึกแบบล่าสุดชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาโผล่สถานที่เดียวกับแอฟทักษอรเอ๊ะยังไงไง โดยเกิดจากทางด้านเจ้าของร้านตัดผมชื่อดังได้ออกมาโพสต์รูปภาพทิมพิธามาตัดผมที่ร้าน แต่บังเอิญก่อนหน้านี้ทางร้านก็ได้โพสต์รูปของแอฟทักษอรที่มาตัดผมเช่นเดียวกัน แถมเจ้าของร้านยังบังเอิญใส่เสื้อสีคล้ายกันทั้งสองวัน ซึ่งงานนี้ต่างก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายบ้างก็ว่า ทำไมเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดิมค่ะมันบังเอิญใช่ไหมคะ แนะแล้วคือเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดียวกันเลยนะคะ ไม่รู้ตาฝาดไหมสังเกตดูดีๆเหมือนเสื้อคนละตัวกัน ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดเพราะทางร้านยังไม่ได้มีการออกมาตอบแต่อย่างใด